สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ สวัสดียามเช้าที่บ้านนานองค่ะ นู่น หมอกลง หมอกลงค่ะ ดู หมอกปกคลุมค่ะ ที่นี่หมอกลงแล้ว เช้านี้ป้าบัวก็ต้มจืด <coughs> ต้มจืดฟักเฟงค่ะ เมื่อวานนี้แกงใส่ไก่เนาะ เหลือครึ่งลูกวันนี้ก็มาต้มใส่หมูสับค่ะ นี่ หมูสับ ป้าบัวก็ยังไม่ได้กลับเนาะ ยังอยู่นี่อยู่ ก็เพื่อนๆก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเนาะ อย่าเพิ่งว่าป้าบัว อย่าเพิ่งลืมป้าบัวนะคะ เพราะว่า กลางวันป้าบัวก็ดูหลานค่ะ ดูหลานดู แขกมาเยี่ยมแม่บ้างมาถามข่าวถึงน้องบ้างค่ะ ก็คือ ก็รับแขก แขกพี่น้องแถวนี้แหละ เข้ามาเยี่ยมมาอะไรมาถามข่าวถามข่าว เนี่ยค่ะ นี่ ต้ม จืด ให้น้องคนกลางไปซื้อเต้าหู้ไข่มาใส่ เพราะว่ามินจู ชอบกินเต้าหู้ไข่ เนี่ยค่ะ ต้มจืดฟักแฟงใส่หมูสับปั้นเป็นก้อนๆ มีอะไรก็ทำไปค่ะ ก็ลูกบ้าง เออไม่ใช่ลูกหลานบ้างน้องบ้างค่ะ หลานบ้าง หลานน้อยเนาะ กินกันนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศที่บ้านแม่ เริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วค่ะ เงียบเงียบ เงียบมาก ป้าบัวก็มาอัปเดตเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาถามข่าว แวะมาให้กำลังใจป้าบัวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวป้าบัวกลับไปบ้านแล้วทีนี้ เข้าสู่โหมดปกติแล้วป้าก็จะเข้าไปเยี่ยมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ